สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเข้าเขตหวงห้ามกันนะครับนำ ไอ ดี ตัวไก่ของผมมาเข้านะครับผม ก็จะไปตัวเพียวๆเปล่าๆนะครับ ดูซิว่าเราจะรอดจากพวกนักซุ่มยิงหรือเปล่านะ ไปเลยดีกว่า แต่คิดว่าน่าจะกดไม่ได้มั้ง โอเค มูลค่ากระเป๋าไม่พอเดี๋ยวใส่ของก่อนนะครับ อย่างน้อยเรามีเสื้อเราใส่เสื้อเกราะ เสื้อไปสักหน่อย จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ มันดูในเป๋า เอ้ย ในซองจดหมายแป๊บ พอดีผมชอบเก็บของไว้ในซองจดหมาย แต่ที่สำคัญคือถ้าเพื่อนๆเก็บไว้ในซองจดหมายก็อย่ากดรับมานะ กดรับมากระเป๋าก็เต็มอีกเหมือนเดิมนี่ก็จะเป็นของที่ผมเก็บเก็บไว้นะครับ เอามีกางเกงไว้ เอากางเกงมีแล้วตะกี้นี้ ขาดแต่ถุงมือ หมวก รองเท้า ถุงมือ หมวก รองเท้าเนาะ โอเค ไปเท่านี้แหละครับ ขอลงทุนติดอาวุธสักนิดนึงเนาะ ไว้ฟันซอมบี้ อ่ะ ถูกที่สุดมา ไปเลยครับ let's go สองดาวได้หรือเปล่าวะถ้าไปได้ก็ไปสองดาวแล้วกันนะ ไปจะเจอห้องหรือเปล่านะ เจอห้องหรือเปล่า นี่ครับ ไปแบบตัวเปล่าๆโอ้ เจอห้องอย่างไวครับทุกคน สงสัยคงจะมีพวกส้มยิงดักรอแน่นอน เราจะฟาร์มเงียบๆแล้วรีบวิ่งนะครับ ฟาร์มจุดละ สองสาม ชิ้นนะครับ ได้ของดีไม่ดีคือกลับ ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงนะครับ มีคนมาตัวเปล่ากว่าเรา อันนี้คือแบบเปล่าจริงๆอ่ะ มันมาแบบเปล่าจริงๆอ่ะนะ สำคัญของไอ้พวกด่านนี้ก็คือเราต้องเพิ่มความแข็งแกร่งทักษะให้กับตัวละครเรานะครับ ดูดิ นี่ถ้าเรามือเปล่าเราจะต่อยเข้าซอมบี้คือสอง หนึ่งหรือสองเองนะ อ่ะ ได้ของละ ได้ของละ ได้ของแล้วเราก็ไป อย่าอยู่นาน อย่าอยู่นาน โอ้ กล่องปฐมพยาบาล อันนี้เอาไว้ในกล่องล็อก เพราะว่ามันมีมูลค่า ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจว่า อ่า ของนี้เอาไปขายแล้วได้ ได้เงินเยอะหรือเปล่า คือภารกิจของ การออกจาก เขตหวงห้าม การจะเลื่อนเลเวลเนี่ย มันสำคัญที่ของที่เราหยิบออกไป บางคนอาจจะแบบ เอ้ย ไม่ ไม่มีค่าเลย ไม่หยิบอะไรออกไปเลย เอา จบแล้วครับ อย่างนั้น เราจะไม่เหลืออะไร ถ้าตายก็คือแต้มลบ เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด เดี๋ยวต้องมีคนวิ่งเข้าเมืองแน่นอนครับ เราเตรียมออกดีกว่า เตรียมไป ทางนั้นอันตราย คนมันชอบอยู่ท่าเรือกันนะ อีกทีมหนึ่งมันจะเกิดตรงนั้นกัน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า ทางที่จะไปเนี่ย จะมีคนมันเข้าไปเอาพวกเสื้อหรือเปล่า อุ้ย ได้ของมา ขอเก็บก่อนแล้วกันนะ ปืนเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นที่ดวงนะครับ <laughs> บางทีเปิดไปก็ไม่ได้ว่าจะเจอปืนเสมอไปในรังอาวุธ ไปได้ปะวะทางนี้ มีของอยู่กล่องนึง เก็บสักหน่อย โอ้ย อันนี้ของไม่ดีจริงๆ กล่องนี้ล่ะ โอ้โห ของแท้ อย่าเพิ่งตบนะ ซอมบี้นะ จุกจุกไปก่อนครับ ระหว่างเก็บของ แต่ก็อย่าวิ่งมั่วๆซั่วๆนะ วิ่งมั่วซั่วนี่ก็โอกาสเสียงดังนะ โดนยิงตาย ไอตัวนี้ นั่นไง ได้ยินเสียงคนแล้วครับ ได้ยินเสียงคนนะ กระโดดไม่ขึ้นด้วยดิ เราจะซุ่มเหรอ ซุ่มรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ท่าเรือกัน ทางที่ดีที่สุดของเราก็คือต้องวิ่ง วิ่งมันถนนนี่แหละ ตายเป็นตายนะ นี่มียิงกันแล้วเว้ย มียิงกันแล้ว มียิงกันแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง จริงๆเพื่อนอาจจะเจอคนก็ได้นะ ที่วิ่งสวนมาทางนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าผมเจอคนมาก่อน ผมก็ต้องวิ่งออกทางนู้นนะครับ ผมไม่เอาตัวเองไปเสี่ยง ได้ของแล้วออก เชือก อย่างไม้ เปิดแล้ว ไป ซุ่มๆไปนะ อย่าไป อย่าไปเจ๋ง อย่าไปสดครับ เล่นโหมดนี้ เข้ามาทีก็สองพันแล้วนะ โอ้ จริงๆเพื่อนเรามาถึงนี่มันน่าจะลงมาตรงนี้นะ วิ่งกลับไปโดนยิงตายด้วย ลายวิ่งของผมก็ ไม่ได้มีตายตัวนะ ผมก็ไปเรื่อยๆ เอาแบบว่าที่มันหลบคนได้ก็พอแล้ว มีคนมายิงข้างเขาหรือยังยัง ตอนนี้ผมต้องหลบหลบคนก่อน แอบใต้สะพานแป๊บ ดู quest ก่อนนะ เราต้องทำ quest ด้วย ไอ้ฆ่าคนนี้ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่เก็บกู้กระเป๋าเอกสารนี่มันคืออันไหนวะ กระเป๋าเอกสารนี่ หาไม่เจออะ กู้กระเป๋าเอกสาร แสดงว่าเสร็จแล้ว เศษผ้า ของเครื่องมือหายากเหรอ เฮ้ย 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 โอ้ กล่องเครื่องมือหายากอยู่ตรงนู้นเหรอ แต่แม่งเสียงตีนที่หายในตรงนี้ แต่เมื่อ quest มันจิ้มอยู่ตรงนี้ เราก็ สักหน่อยเถอะ ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้มันจะมีกล่องเครื่องมือนะ น้ำมันก็น้ำมันมา Enter the port basement เข้าไปที่ห้องใต้ดินท่าเรือมั้ง เดินเดินหยุดหยุดนะครับ สำคัญ อย่าไปเดินตลอด เดินตลอดมันก็เสียงดัง เอ้ย เศษผ้าไม่มีหรอกมั้ง ซื้อเอาได้ป่าวะ อะไรนะ ส่งเศษผ้า อ๋อ ซื้อเอาได้หรอมั้ง อันนี้ อันนี้ อันนี้ยากอยู่ กระเป๋าเอกสารอันไหนวะ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนเรา เพื่อนเราตายจุดนู้นนะครับ ท่าเรือเรียบร้อย คนเริ่มอยู่ท่าเรือกัน เราจะไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงนะครับ มาฟาร์มคนเดียว <laughs> หยิบของตรงไหนได้หยิบแล้วออก ดูซ้ายแลขวา นิดนึงนะ ไอ้ตรงนี้ก็อันตรายแม่งเป็นที่โล่ง ตรงจุดนี้ก็อันตราย เฮ้ยคนว่ะ นั่งนิ่งๆได้ปะ นั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆเท่ากับรอด นั่งนิ่งๆเท่ากับรอด นั่งนิ่งๆเท่ากับรอดนะครับทุกคน <laughs> คือมันจะมองไม่เห็นจริงๆเหรอวะกูถือมีดขนาดนี้ จริงดิ เข้ามากี่คนวะเนี่ยแม่งมาชุดเลเวลสี่ด้วย บวกยังไงกูก็ตาย เราชุดเลเวลสองครึ่งท่อนด้วยนะทุกคนดูสิ มีแค่เกาะกางเกงเสื้อ มีดอีก ฟันก็ไม่เข้า อยากวิ่งขึ้นไปดูนะ ถ้าขึ้นไปก็ต้องเรียบๆขึ้นไปอ่ะ มันคงไม่มาแล้วล่ะ อย่าวิ่งทะเลอะทะล่าครับ สำคัญที่สุด วิ่งมั่วๆ ไม่มีจุดหมาย ตั้งใจจะฟาร์มอย่างเดียว ตายแน่นอน โอ้ย เสียวว่ะ เสียวว่ะ ตรงนี้แม่งเสียวว่ะ โอ้ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะครับ ไอคนที่ยิงเก่งๆเนี่ยโดนสอยไปเรียบร้อยแล้วตะกี้นี้ กระสุน โอ้โห เอาเรื่อง ไอยาอมตัวสอยคนอื่นนะ เป็นไง โดน เอส วี ดี ยิงตายไปเรียบร้อยแล้ว ปั๊บ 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 งับ ปืนไม่มี แต่ตอนนี้เรามีแล้วนะครับ ยิงตัวเปล่าได้นะครับ มองซ้ายในขวาให้ดีนะครับ มันอันตราย อันตรายมากนะ ไอ้ตึก ไอ้ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ จำไม่ค่อยได้ เก็บเกลี้ยงเลย ข้างบนไม่น่ามีอะไร ตรงนี้น่าจะเกลี้ยงแล้วนะ โอ้โห เกลี้ยงแท้ ของจริง ถ้าบวกกับหมาได้ป่าวะ ขอของสักหน่อยจากหมา เข้าไปสับมัน สับมัน สับมัน สับ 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 อุ้ย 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 โอ้โห ดรอปของไม่ดีเลย <laughs> จะตายเอา อันนี้ผมมี ฮิลควอนตัมนะ เวลาฮิลตัวเองแล้วมันก็จะเพิ่มเลือดเด้งเด้งเด้งเมื่อกี้เต็มเลย ทั้งๆที่เมื่อกี้พันแผลแล้วไม่เต็มหลอดด้วยซ้ำไป อุ้ย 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 ศพคน มีการปะทะแถวนี้ มีผ้าพันแผลขอบคุณครับ มี เอ็ม พี เอ็กซ์ มีหมวก ถุงมือ รองเท้า เสื้อเกราะ โอ้ ชุดเต็มเลย เอา อย่างนี้ก็แจ่มดิ เอา นี้ด้วย มา จีมาจี มาดิ ขาดอะไรวะ ถุงมือ <laughs> อะไร รองเท้า โอ้โห ชุดฟรี จากภาษีประชาชนคนอื่น <laughs> รอบนี้ก็ไปช้าๆแล้วนะครับ ไม่รีบละ ไม่เร่งรีบแล้วนะ โอ้โห เกลี้ยงเลยอะ เหลือสักอย่างสองอย่างก็ได้มั้ง เกาะ เอา เกาะก็เอา เอาไปขายสิครับ ของดรอปอย่างนี้ เกลี้ยงเลย ฟาร์มแบบเกลี้ยงเลย ฟันสัตว์ ไม่ได้ใช้นะ ฟันสัตว์ ขึ้นได้ป่าวะ ไม่น่าจะได้นะ ไม่ได้หรอก ไปครับ ไป ถอน ถอนกำลังดีกว่าครับ ชั้นบนนั้นมี แต่มันน่าจะฟาร์มเกลี้ยงแล้ว ไม่ขึ้นไปละ อ๋อ มีเสบียงท้ายรถว่ะเฮ้ย เหมือนจะมีคนพลาดฟาร์มไปนะ โอ้ ตรงนี้มันฆ่ามอนไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กาว อุ้ย เลือดเราไม่เต็มนะ เหมือนกับมันเป็นเอฟเฟกต์เลือดเพิ่มขึ้นชั่วคราวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไอฮิลควอนตัมเนี่ย ไปละ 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 เอ๊ะ ทางนี้เหมือนจะขึ้นได้นะ หินลูกนี้เหมือนจะขึ้นได้นะ อ้อมอ้อมหินลูกนี้ไปก็ได้ เดี๋ยวนะ ได้สิวะ ต้องได้สิวะ เฮ้ย มันต้องได้สิวะ อ่ะ เลี่ยงเลี่ยงคนไปนะครับ ตามสเต็ป มองซ้ายแลขวานิดนึง เฮ้ย เขาเห็นผมแน่เลยว่ะ เฮ้ย เหมือนเขาจะเห็นผมหรือเปล่า มันยิงอะไรใครวะ เหมือนมันยิงเรานะ แต่มันยิงไม่โดน เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว มันเล็งมาทางเรานะ ตะกี้อะ ไม่รู้ว่าเอาของเก็บก่อน ปืนเก็บก่อนละ นั่งเงียบๆไว้ แล้วมันยิงใครวะ ยิงเรา ยิงไม่โดนนะ มันส่องมาทางนี้เลยนะ เอส วี ดี ส่องมาทางนี้เลย โอ้โห เอส วี ดี ส่องทางนี้เลยครับ เมื่อกี้นี้ชุดเลเวลห้าด้วย เดินออกไปจะตายป่ะวะเนี่ย มันยังไม่กลับกันอีกเหรอวะ ถ้ามันออกทางนี้ไม่ได้ มันก็ต้องออกทางเดียวกับเราอะ ไงดีวะเนี่ย แล้วมันเห็นเราได้ยังไงวะ เดินมาจ้าเอ๋กันพอดีเหรอ หายไปไหนแล้ววะ กลัวมันจะดักซุ่มอยู่นะตรงนั้นน่ะดิ ไปดีกว่า ไปดีกว่าเรา สอดแนมไหมล่ะ ไม่เอาดีกว่า ขอไปคนละทางกับมันดีกว่า ปุ้งปุ้งเมื่อกี้กูตกใจเลย เล็งมาทางกูอีก ตาดีชิบ ตามันดีจัดเลยอะ แต่มันยิงไม่โดนนะทุกคน สงสัยจะมีต้นไม้บังตรงมุมเมื่อกี้เนี่ย โอ้ หวาดเสียวเกิน มาคนเดียว ไปคนเดียว รอดเฉย นี่คือการสุ่มทีมมานะครับ อย่าเอาชุดเต็มมานะครับ ถ้าคนมีชุดเต็มเขาจะไปเป็นทีม ถ้าเล่นคนเดียว เล่นแบบผมนี่แหละ ได้ยินเสียงคน ได้ยินเสียงคน เบิ่งแป๊บ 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 ชุดเต็มมาวะ โอ้โห อัดระเบิด โอ้โห มีดากูนอฟอีก แม่งเอ้ย ยังฟาร์มมันไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย เอาจริง ต้องรอมันออกก่อนแล้วถ้างั้นอะ ถ้ากลับไปข้างบนก็ไม่ได้แล้ว ลงเขามาแล้วอะ ถ้าวิ่งออกไปอาจจะโดนยิงตายเอา เหลือกี่นาทีนี่ สิบสองนาที รอได้ ปืนเก็บไว้สักกระบอกหนึ่งนะ จะบ้าไปแล้ว โอ้ย ทำไมไปไหนก็เจอแต่ศัตรูวะ ไม่กลับกันสักทีเหรอ เจอแน่ เราเจอแน่ ต้องรอก่อนอะ เห็นไหมครับ ถ้าวิ่งมั่วนี่จบเลย น่าจะมีสองคนนะ เอาไงดีวะ มันไม่มีทางออกสิ ตรงนู้นอาจจะมี ตรงนี้อาจจะไม่มี จริงๆน่าไปตรงโน้นแต่แรก แต่ก็เสี่ยงนะ ถ้าไปไม่มีทางออกก็เจอไอตัวดาดากูนอฟหนักอยู่ จบ เริ่มเงียบแล้วนะ เริ่มเงียบ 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 จุดสีฟ้านี่คือเป็นการสุ่มนะ เผื่อใครดวงดีก็วิ่งมาเจอทางออก ออกได้เลย อันนี้คือเป๋าเราว่างนะ เราหยิบหยิบออกไปเลยครับ เป๋าเราว่างเราหยิบออกไปเลยครับ ไปย่อย แล้วก็มูลค่าตอนออกจากห้องอ่ะ มันจะเพิ่มนะ มันจะทำให้เราเลื่อนเลเวล อย่างที่บอกครับ ช้านิด มองซ้าย มองขวา เคลียร์ ไปครับ เฮลิคอปเตอร์ แม่ เรียกเฮลิคอปเตอร์ซะด้วยนะ ไอ้หนุ่ม เราต้องลงนี้แล้ว มองดีๆนะ ไอ้พวกซุ่มมันชอบมี ถ้าไม่มี วิ่งโลด วิ่งโลดเลยครับ วิ่งโลดเลยครับ ไปเลย ไปเลย ไปเลยครับ ตัวไก่นี่ผมไม่ได้อัพ skill แบบสไลด์นะ ไปครับ รอด โอเค รอดชีวิตแถมได้ของด้วย ปืน สอง ได้ชุดมาอีกครึ่งท่อน หรือเต็มชุด อืม นั่นแหละ ยังไง สองดาว ป๊าบ อีกนิดนึง จะพาจะเลื่อนเลเวลแล้วทุกคน <laughs> เป็นไง หยิบของออกมาเยอะ มันก็จะได้เป็นแต้มเลื่อนเลเวลนะ เห็นป่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทริคการเล่นคนเดียวของผมนะครับ ช้านิดช้าหน่อย มองซ้ายมองขวาให้ดีแล้วค่อยเดิน โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับอย่างไรถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อน ส่วนของที่ได้มานี้ผมก็จะเก็บไว้ต่อทุนนะครับ เก็บไว้ต่อทุนในการลงไปทัวร์ครั้งหน้านั่นเอง ครับผม อย่างไรก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ